สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชากิจกรรมแนะแนวนะคะ ทุกวันนี้เราเครียดกันง่ายขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นผลมาจากสภาวะทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง หรือการทำงาน ซึ่งอารมณ์เครียดเหล่านี้อาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพจิต ตามมาโดยที่เราไม่รู้ตัว และไม่ว่ายังไง เราเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมาย อยู่ที่การสร้างสุขภาพจิตที่ดีให้ตัวเอง และสุขภาพจิตคืออะไร ทำอย่างไรจึงมีสุขภาพจิตที่ดี ไปดูแนวทางกันได้เลยค่ะ สุขภาพจิต Mental health state of well-being. Mental health is defined as the state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stress of life, can work productively, and is able to make a contribution of his or her communities. สุขภาพจิตหมายถึงภาวะที่บุคคลตระหนักถึงศักยภาพ สามารถจัดการกับความเครียดในชีวิต สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถมีส่วนร่วมกับชุมชนได้ ดังองค์การอนามัยโลก World Health Organization ได้กล่าวไว้ โดยสรุปแล้ว สุขภาพจิตหมายถึงสภาพชีวิตที่เป็นสุข มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจตลอดจน มีความสามารถในการปรับตัวอยู่ในสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ โดยไม่ขัดแย้งในจิตใจของตนเอง ดังนั้นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดี คือคนที่สามารถแสดงออกอย่างเหมาะสมกับวัย เพศ บทบาทของตนเอง รวมทั้งเวลาสถานที่ ซึ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ได้อย่างมีความคับข้องใจน้อยที่สุด และมีความสุข ความพอใจ โดยปราศจากอาการปัญหาสุขภาพจิตและปัญหาทางจิตเวช ความสำคัญของสุขภาพจิต Importance of mental health สุขภาพจิตมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์เป็นอย่างมาก และเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคน ปัญหาทางสุขภาพจิตเสื่อมในปัจจุบันนับทวีคูณจำนวนมากขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดปัญหายุ่งยากซับซ้อนในสังคม เช่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาครอบครัว เป็นต้น สุขภาพจิตมีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์หลายด้าน จากการศึกษา เช่น ชีวิตครอบครัว การศึกษา อาชีพการงาน สุขภาพร่างกาย เพื่อนร่วมงาน สาระสำคัญของสุขภาพจิตคือ การส่งเสริมสมบูรณ์แห่งจิตใจชีวิต 2. ป้องกันจากการพิการทางจิต และลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพจิตที่ดี 1. มีสติปัญญา มีความสามารถในการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาและอุปสรรคในชีวิตภายใต้ความถูกต้องและความมีเหตุผล 2. มีอารมณ์มั่นคง สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี เมื่อเผชิญกับสถานการณ์และปัญหาที่เป็นอุปสรรค พร้อมแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม 3. มีความสดชื่น เบิกบาน แจ่มใส ไม่เครียด ไม่มีความวิตกกังวลจนเกินไป มีอารมณ์ขันบ้างตามสมควร 4. มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในสิ่งที่คาดหวังหรือสิ่งที่ทำในปัจจุบัน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา 5. มีความเชื่อมั่นในตนเองและมั่นใจในสิ่งที่ตนเองกระทำภายใต้ความมีเหตุผล 6. มีความเป็นตัวของตัวเองไม่อ่อนไหวต่อปัจจัยภายนอก ภายใต้ความถูกต้องและมีเหตุผล 7. กล้าเผชิญกับปัญหาและสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง 8. รู้จักให้อภัยและเข้าใจผู้อื่น 9. รู้จักตนเองในจุดเด่นจุดด้อย และพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์หรือสังคมได้เป็นอย่างดี สุดท้าย 10. รู้จักแสดงความยินดีหรือชมเชยผู้อื่นอย่างจริงจัง
เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนข้างกายกำลังมีอาการทางจิตหรือไม่ ปัญหาสุขภาพจิตถือเป็นภัยเงียบที่กำลังคุกคามสังคมไทย และแน่นอนว่าอาการป่วยทางจิตไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงที อาจนำไปสู่การเป็นโรคทางจิตเวชได้ โรคจิตเภทเป็นโรคทางจิตเวชที่พบมากที่สุด ส่งผลกระทบต่อบุคคลในครอบครัวและสังคมค่อนข้างมาก แต่หากได้รับการค้นหาและคัดกรองที่รวดเร็ว ก็จะสามารถนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็วไปด้วยเช่นกัน แล้วเราจะมีวิธีการสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้าง ที่เข้าข่ายจะป่วยเป็นโรคจิตเภทได้อย่างไรบ้าง กรมสุขภาพจิต โดยกองบริหารระบบบริการสุขภาพจิต ได้พัฒนาแบบคัดกรองที่ง่ายต่อการนำไปสังเกตอาการคนใกล้ตัว โดยมีชื่อว่า แบบสังเกตอาการด้านจิตใจหรือ My6 ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการดูว่าคนใกล้ตัวเรานั้น มีความผิดปกติด้านจิตใจเบื้องต้น ซึ่งมีแนวโน้มเจ็บป่วยด้วยโรคจิตเภทได้ แบบสังเกตนี้มีทั้งแบบที่เป็นกระดาษและแอปพลิเคชัน ซึ่งผ่านการวิจัยและทดสอบประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้สังเกตพฤติกรรมคนใกล้ตัวได้ แบบสังเกตนี้ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุข ญาติพี่น้อง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับบุคลิกภาพที่ดีมีเสน่ห์ของพวกเรา
ผู้ดูแล หรือประชาชนทั่วไป ก็สามารถนำไปใช้งานได้
อย่าลืมนะคะ พวกเราต้องทำตัวเองให้มีเสน่ห์อยู่เสมอนะคุณครูฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โดยมีข้อคำถามทั้งหมด 6 ข้อ ให้เลือกตอบว่ามีหรือไม่มี
สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับครูมดอีกแล้วนะคะกับรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ตามอาการที่ได้จากการสังเกตหรือสัมภาษณ์ในช่วง 2 สัปดาห์จนถึงปัจจุบัน ถ้าพร้อมแล้วไปเช็คอาการด้านจิตใจทั้ง 6 ข้อกันเลยครับ ข้อที่ 1 แยกตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้อที่ 2 แต่งตัวแปลกๆ สกปรกรกรุงรัง ข้อที่ 3 พูดคนเดียวเหมือนโต้ตอบกับคนอื่น ข้อที่ 4 หวาดระแวงโดยไม่สมเหตุสมผล ข้อที่ 5 ทำอะไรแปลกๆ ผิดจากคนปกติ ข้อที่ 6 พูดหรือบอกคนรอบข้างว่าเห็นภาพที่คนอื่นไม่เห็น จากการสังเกตหากพบว่าไม่มีอาการทั้ง 6 ข้อ แสดงว่าไม่มีความผิดปกติด้านจิตใจ หรือหากพบว่ามีอาการข้อใดข้อหนึ่ง ให้สงสัยว่าบุคคลนั้นอาจมีความผิดปกติทางด้านจิตใจ ให้ประเมินซ้ำภายใน 1 เดือน และหากพบว่ามีอาการตั้งแต่ 2 ข้อขึ้นไป นั่นหมายความว่ามีความเสี่ยงต่อการผิดปกติทางด้านจิตใจ ให้แจ้งบุคลากรสาธารณสุขใกล้บ้านในพื้นที่ เพื่อประเมินซ้ำและให้การดูแลรักษาต่อไปในทันที หากเราค้นหาผู้มีอาการด้านจิตใจเบื้องต้น คัดกรองผู้มีความเสี่ยง และนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่โรคจะไม่เรื้อรังก็มีมากยิ่งขึ้นครับ หากต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมสุขภาพจิต 1323